สวัสดีครับ ผมซีศิวัฒน์ครับ วันนี้มีผลิตภัณฑ์ดีๆ มาแนะนำครับ นี่เลยครับ MaxS ครับ และนี่คือผลิตภัณฑ์ดูแลรูปร่างลดน้ำหนักที่ผ่านการคิดค้นและวิจัยมามากกว่า สี่ ปีด้วยกัน มีสารสกัดมากกว่า ยี่สิบ ชนิดครับ บอกได้เลยว่าเป็นสูตรเข้มข้น เรียกได้ว่าบล็อกได้หมด ทำไมต้องใช้ แม็กเอส ล่ะครับ โอ้โห ก็ทำงานเยอะอัดรายการกว่าจะเลิก แถมทำรายการออนไลน์นอนก็น้อยเวลาก็ไม่มีในการออกกำลังกาย เห็นหน้าอย่างนี้อายุ สี่สิบ แล้วนะครับ ไม่มีเวลาออกกำลังกายระบบเผาผลาญไม่ได้แย่นะครับ แย่มาก เพราะฉะนั้นมันต้องมีตัวช่วย ดูเองฮะ เห็นไหมครับ หุ่นยังเช้งกระเดะอยู่นะครับหนึ่งกล่องมี สอง สูตรด้วยกันนั่นคือสูตร Day และสูตร Night สูตร Day ครับ เม็ดสีขาวหน้าที่หลักๆคือ block burn ฟื้นฟูระบบเผาผลาญและลดการสะสมของไขมัน สูตร Night เม็ดสีฟ้าทำให้หลับง่าย หลับสนิท ช่วย burn ในขณะหลับ และช่วยดีท็อกลำไส้ เป็นยังไงครับ ครบ